สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง MiniScan นะครับ ร่วมกับตัว stand นะครับ เพื่อใช้วัดตัวอย่างนะครับที่ ใช้ใส่ในภาชนะตัว Sample Cup นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะที่เป็นของเหลวนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น powder นะครับ หรือจะเป็นเม็ดพลาสติกก็ได้นะครับ ที่ผมได้เอามาใส่ ที่ผมได้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ถ้าเกิดจะเป็นของเหลวนะครับ ก็ต้องใช้ตัว Rinse and Reset ด้วยนะครับ ของเหลวที่มีความโปร่งแสงนิดนึงนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว stand ตัวนี้นะครับ ตัว stand ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ให้ตัวเครื่องนะครับ สามารถ ตั้งตรงในลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อวางตัว Sample Cup ด้านบนนะครับ จะมีวิธีใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ตัว stand นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวล็อกตรงกลางนะครับ ตัวล็อกเครื่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีวิธีใส่ดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้หมุนน็อตทั้งสองตัวนะครับสองฝั่งนี้นะครับ ออกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ให้หันทางด้านท้ายเครื่องนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ตัวล็อกตรงกลางนะครับ ใส่เข้าไปตรงกลาง อย่างนี้นะครับ ก็น็อตทั้งสองตัวนะครับ ที่ถอดออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ขันใส่ด้านข้างเข้าไปครับ นะครับ ก็ขันน็อตข้างหนึ่งนะครับ ก็ ขันก็ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กดลงนิดนึงนะครับ ก็เริ่มขันแน่นได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีน็อตด้านข้างนะครับ ใช้สำหรับล็อกตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ขันให้สองสองฝั่งนะครับ ให้ balance กันนะครับ ก็จะบีบตัวเครื่องไว้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ จากนั้นนะครับเราก็พลิกสามารถพลิกตัวเครื่องได้นะครับ ก็พลิกขึ้นมาด้านบนเอ ให้ตัว pot หันขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะมีอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับที่ใช้สำหรับรองรับตัว holder ที่ใช้ใส่ตัว Sample Cup นะครับ วิธีการใส่นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับจะมีน็อตทองเหลืองสองตัวนะครับ ก็แล้วก็มีรูสองรูตรงนี้นะครับ สามารถใส่ไปได้เลย ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ แค่พอชนแล้วก็พอแล้วครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเราจะใช้ตัว Sample Cup นะครับ เราก็ เอาสามรูนี้นะครับ ที่มี mark สามรูนี้นะครับ เสียบใส่ตรงตรงให้มันตรงรูนะครับ นี่ครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะสอนวิธีการวัดนะครับ แบบใช้แบบ stand alone เลยนะครับ อาจจะยังไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ แต่จริงๆแล้วใช้ซอฟต์แวร์อาจจะสะดวกกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมาเพื่อดูค่าที่หน้าเครื่องนะครับ แต่เบื้องต้นก็ใช้แบบ stand alone ได้เช่นกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ หันตัวเครื่องนะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อเราจะได้เห็นตัวหน้าจอนะครับ ก็เมื่อเราหันทางหน้า display นะครับ ขึ้นมาจากด้านบนแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ Standardize ตัวเครื่องเนาะเดี๋ยวผมจะมา Standardize ตัวเครื่องกันนะครับ เราจะมาดูกันว่า เมื่อเราใส่ port ตัวนี้เราจะ Standardize ยังไงนะครับ อันดับแรกเรากดตรงกลางนะครับ ที่เลือกที่เมนู Standardize นะครับ ก็กด Go ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเขาจะให้อ่านตัวแผ่น black card นะครับ ก็คือแผ่นดำนะครับ แล้วก็พลิกกลับมานะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่เป็น holder สำหรับ Sample Cup นะครับ จากนั้นเราจะเห็นสังเกตได้ว่าตัว port ตัวนี้จะไม่มีอะไรมาบังนะครับ ถัดมาเราก็ใช้ตัวแผ่นดำนะครับ พันได้เลยนะครับ ก็วางเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญนะครับ ผมแนะนำให้ให้พลิกขึ้นมากดกดแล้วก็พลิกขึ้นมาดูนะครับ ว่าหน้าจอมันบอกว่าอะไร เมื่อเสียงสัญญาณเตือนดังนะครับ เราก็จะพลิกขึ้นมาดูนะครับ ว่าเขาแจ้งอะไรต่อลำดับถัดไปนะครับ ถัดมานะครับ เขาจะให้เราวัดตัวแผ่นขาวนะครับ แผ่นไว้ถ่ายนะครับ แล้วก็พลิกกลับไปเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็วัดตัวแผ่นขาวนะครับ ตัวแผ่นไว้ถ่ายตัวนี้นะครับแล้วเราก็วางไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปกดปุ่มตรงกลางนะครับ โอเค แล้วเรามาดูหน้าจอกันว่าหน้าจอเขาบอกว่าอะไรนะครับ ขณะนี้หน้าจอก็บอกว่าเซนเซอร์ นะครับ Success แล้วนะครับในการ Standardize นะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำการวัดตัวอย่างเลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองวัดตัวอย่างที่เป็น ตัวเม็ดพลาสติกก่อนนะครับ ก็ไปที่เมนเมนูครับ แล้วก็เลือกตัวเมนู Read นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Product Setup ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็ผมจะเลือกตัว แปดสิบสาม นะครับ ก็กด Go ครับผม จากนั้นเราก็พลิกกลับไปนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องให้เราอ่านตัว ตัว sample แล้วนะครับ เราพลิกกลับไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว holder ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำตัวอย่างนะครับ ใส่ ในภาชนะของเรานะครับ หรือ sample cup ของเรานะครับ นะครับ เมื่อเราใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวอย่างมาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้ที่ holder นะครับ จากนั้นเราก็สามารถกดวัดได้เลยนะครับ กดวัดจากปุ่มด้านล่างปุ่มตรงกลางนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัวซอฟต์แวร์นะครับ เราจะต้องเอื้อมมือมากด ตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะครับ ในการวัดนะครับ โอเค ตัวเครื่องทำการวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องทำการวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูค่ากันนะครับว่าได้ เมื่อเราวัดเม็ดพลาสติกแล้วได้ค่าที่เท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบ standalone นะครับ ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะมา ใช้ตัวเครื่อง MiniScan นะครับ ร่วมกับตัวโปรแกรม EasyMat คิว ซี นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใช้งานร่วมกับ stand ตัว EasyMat นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราไม่ได้มีตัวโปรแกรมนะครับ เราจะต้องเอื้อมมือเข้าไปกด แล้วก็ พลิกตัวเครื่องนะครับ ขึ้นมาดูนะครับว่า ค่าที่ได้เป็นค่าอะไรนะครับ ก็ถัดมาผมจะใช้ในตัวโปรแกรม EasyMat คิว ซี นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Standardize ตัวเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูนะครับว่า Standardize ยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็มาที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ กดเมนู Standardize นะครับ ตัวเครื่องก็ตัวโปรแกรมก็จะให้เราใส่ตัว black card นะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับ เราก็สามารถกด Enter หรือกดตัว Next ไปต่อได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแผ่นขาวนะครับ หรือ white tile นะครับ เราก็สามารถ วางแล้วก็กดที่ตัวซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ standard ได้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับผมจะมาลองวัดตัวอย่างนะครับ โดยการใช้ ตัว ใช้ตัวอย่างที่เป็นลักษณะมีความโปร่งแสงนะครับ ครับในรอบนี้นะครับ ผมจะมาลองวัดตัวอย่างที่มีความโปร่งแสง ก็อุปกรณ์ที่จะใช้ร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีตัว Sample Cup นะครับ แล้วก็ตัวตัว ring นะครับ แล้วก็ตัว Disc นะครับ แล้วก็จะมีเสริมในอีกตัว Opaque Cover นะครับ เพื่อป้องกันแสงที่มันกระเจิงออกมานะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่ตัว ตัว ring ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวอย่างเข้าไปนะครับ ให้ให้ตัวอย่างนะครับ ท่วมตัว ตัว ring ตัวนี้นะครับ ท่วมมานิดนึงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะหรือใส่เต็มนะครับ ให้ท่วมมาประมาณนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัว reset ตัวนี้นะครับ วางทับไปด้านบนนะครับ เนื่องด้วยนะครับตัวอย่างมีความโปร่งโปร่งแสงเมื่อ ตัวเครื่องนะครับทำการแฟลชแสงออกมานะครับ ก็จะทะลุผ่านไปแล้วก็ หลุดออกไปนะครับ ไม่ได้สะท้อนเข้าตัว detector นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้แสงนะครับ สะท้อนเข้า detector นะครับ แล้วก็เก็บสีทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่ภายใน ตัวอย่างที่เราจะทำการวัดได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราเตรียมตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใส่ตัว holder นะครับ ใส่ตัว holder ได้เลยนะครับ ก็เรามาเอาตัวอย่างนะครับ ที่ทำทำการเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปนะครับ สังเกตได้ว่าตัวอย่างจะไม่ไม่มีการหกหรือขยับได้แหละ จะไม่สามารถโดนชนและหกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว Opaque Cover นะครับ ก็วางในลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ในซอฟต์แวร์นะครับ กดวัดตัว sample ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ค่า ตัวอย่างนะครับ มาที่ซอฟต์แวร์เลยนะครับ โดยค่าที่ได้นะครับ ก็จะได้ L นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง นะครับ A ได้อยู่ที่ลบหกจุดสี่เจ็ดนะครับ มีความเขียวนะครับ แล้วก็ B ลบสี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า นะครับ อันนี้มีสีฟ้าและสีน้ำเงินชัดเจนเลยนะครับ ก็ตัวอย่างตัวนี้ก็จะมีฟ้าอมเขียวแล้วก็มีโทน มืดนิดนึงนะครับ ก็ข้อดีของการใช้ stand นะครับ ก็จะสามารถใช้วัด ตัวอย่าง ที่เป็นของเหลวหรือเป็น powder ได้สำหรับเครื่อง MiniScan นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีขึ้นมาอีกก็ควรใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องพลิกเครื่องกลับไปกลับมานะครับ ก็สะดวกในการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอ แนะนำวิธีการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ